สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันที่ ยี่สิบ นะคะ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ อ้าว แนวทางลงวันที่ ยี่สิบ แต่ว่าเป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ แนวทางดาวโจนส์ปกตินะคะ อ่า บางเพื่อนๆอาจจะสับสนนิดนึงเนาะ แนวทางดาวโจนส์ปกตินะคะ จะออกเวลาประมาณตีสามของทุกวันนะคะ ของทุกวัน ซึ่ง อ่า วันนี้วันที่ ยี่สิบ แอดจะลงเป็นของวันที่ ยี่สิบเอ็ด ก็คือพรุ่งนี้นะคะ จะออกผลเนี้ยจะออกวันที่ ยี่สิบเอ็ด คือวันพรุ่งนี้ตีสามนะคะทุกคน แต่แอดจะให้แนวทางไว้ก่อนนะคะ ทุกคนก็จิ้ม จิ้มเล่นไปเลยค่ะ วันนี้นะคะ เพราะว่าเขาออกตีสามของวันพรุ่งนี้นะคะ โอเค ดาวโจนส์นะคะ ดาวโจนส์เมื่อเช้าเมื่อวานนะคะ ดาวโจนส์รอบปกติ เข้าบนล่างเลยนะคะ สามแปดแปดสามบน แล้วก็ ศูนย์ห้าห้าศูนย์ล่างนะคะ ตัวเจาะที่แอดให้ไปนะคะ ส่วนดาวโจนส์รอบปกตินะคะ เข้าสามตัวในตารางบนนะคะ สามแปดหนึ่ง ตัวเจาะ แปดหนึ่งหนึ่งแปด แล้วก็มาเบิ้ล เก้าเก้า นะคะ เข้าทั้งบนทั้งล่างทั้งสองดาวโจนส์นะคะ ที่แอดแนะนำให้เล่นดาวโจนส์เพราะว่าเขาเข้าบ่อยมาก ถึงไม่เข้าตัวเจาะแต่ก็เข้าตัววิ่งลูดตัวฝันเตียให้นะคะ ทุกคน อ่า ดาวโจนส์รอบปกติแอดมาลงให้ก่อนนะคะ เพราะว่าทุกคนจะได้จิ้มไว้ก่อนเนาะ เพราะว่าเขาออกพรุ่งนี้ตีสามประมาณตีสามประมาณนี้ค่ะ แอดก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะคะ โอเคค่ะ อ่า ดาวโจนส์ของวันนี้นะคะ ตัวเด่นที่แอดให้วันนี้ก็จะมี หนึ่ง สาม หก ศูนย์ ห้า หนึ่ง นะคะ วิ่งลูด ศูนย์ กับ หก นะคะ ตัวเจาะก็จะมี สามศูนย์ศูนย์สาม ห้าศูนย์ศูนย์ห้า หกหนึ่งหนึ่งหก สามห้าห้าสาม ห้าหกหกห้า อ่าค่ะ เพราะว่าเขาจะออกคล้ายๆกันนะคะ สองห้าห้าสอง อ่า แปดสามสามแปด แล้วก็ ห้าเจ็ดเจ็ดห้า นะคะ เบิ้ลนะคะ เบิ้ล เบิ้ล หนึ่งหนึ่ง นะคะ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ สาม สาม นะคะ อ่า ตัวเด่นนะคะ หนึ่งสามหกศูนย์ห้าหนึ่ง นะคะ วิ่งรูด ศูนย์กับหก วันนี้แอดให้ฟันศูนย์นะคะ ฟันศูนย์ ฟันศูนย์ ตัวเจาะก็จะมี สามศูนย์ศูนย์สาม ห้าศูนย์ศูนย์ห้า หกหนึ่งหนึ่งหก สามห้าห้าสาม นะคะ แอดเน้นนะคะ เน้น เน้นวิ่งรูดนะคะ วิ่งรูด หรือจับวินในตารางนะคะ จับวินนะ จับวินในตารางทุกคนก็สามารถจับวินสามตัวได้นะคะ อ่าแต่ว่าแอดเน้นตัววิ่งรูดฟันนะคะศูนย์กับหกนี่ มานะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆนะคะ ถูกหวยรวยทรัพย์กันทุกคนเนอะแอดลงคลิปช้าก็กราบขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่า สองช่องเนาะช่องสตอรี่อุมารินแล้วก็ช่องไดอารี่อุมารินนะคะ ถ้าใครไม่เห็นที่ช่องสตอรี่อุมารินก็คือแอดไปลงช่อง อ่าไดอารี่อุมารินนะคะ เพราะว่าหลายคลิปมากหลายแนวทางมากแอดแอดลงไม่ทันนะคะ โอเคค่ะ ไปแล้วค่ะ โชคดีกันทุกคนนะคะ ร่ำร่ำรวยรวยถูกหวยรวยทรัพย์กันทุกคนนะคะ ตั้งแต่ หุ้นรอบเช้าจนถึงหุ้นรอบดึกดาวโจนส์รอบปกตินะครับ สุดท้ายเลยตีสามนะคะ ไปแล้วค่ะ โชคดีกันทุกคนนะคะ